สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริทิพย์ หงอกวิไล ชั้นม.5/1 วันนี้จะมาท่องสูตรเคมีค่ะ แมนอมิเตอร์ P แก๊สเท่ากับ P ATM P แก๊สเท่ากับ P ATM บวก H P แก๊สเท่ากับ P ATM ลบ H กฎการแพร่ของแกรแฮม สูตรที่ 1 R1 ส่วน R2 เท่ากับ รูท M2 ส่วน M1 สูตรที่ 2 R1 ส่วน R2 เท่ากับ รูท D2 ส่วน D1 กฎของบอยล์ เมื่อ T และ N คงที่ V แปรผกผันกับ P ได้สูตร P1 V1 เท่ากับ P2 V2 กฎของชาร์ล เมื่อ P และ N คงที่ V แปรผันตรงกับ T ได้สูตร V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 กฎของแกลลูแซก เมื่อ V และ N คงที่ P แปรผันตรงกับ T ได้สูตร P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 กฎรวมแก๊ส คือกฎของบอยล์ ชาร์ล และแกลูแซกมารวมกันได้สูตร P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 กฎของอาโวกาโดร เมื่อ P และ T คงที่ V แปรผันตรงกับ N ได้สูตร V1 ส่วน N1 เท่ากับ V2 ส่วน N2 กฎความดันย่อยของดอลตัน P total เท่ากับ P1 บวก P2 บวก PI P total เท่ากับ N total RT ส่วน V PI เท่ากับ NI P total ส่วน N total PI เท่ากับ X 1ส่วน P total ขอบคุณค่ะ